เอาพี่พลอย พี่พลอยจ๋า อยากเจอ เอาอยากเจอ จ้า ระวังระวังสายของยายขาดแล้วนั่นน่ะ สายโทรศัพท์ยายขาดแล้วนั่น เปิดออกก่อน เปิดออกก่อนค่ะ นั่นน่ะ ขาดแล้วมั้ง ขาดหรือยังเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวยายเอานี้ก่อน ไม่ต้องถอดค่ะ เอาไว้ตรงนี้ ชาร์จไว้ตรงนี้แหละ ไหน จ้า จะไปอยู่แต่ว่าระวังนะร้อนนะข้างในอ่ะ ข้างในไม่มีแอร์นะ น้องพลอย น้องเพชร ตอนนี้ใส่ชุดนี้ได้แล้ว แต่ก่อนนี้ใส่ไม่ได้นะคะ อะไรนะ
พลอยนอนแล้ว
อ๋อพลอยนอนแล้วเหรอไหน อ่ะเปิดประตูให้ดูสิ นอนอยู่ไหน ว้าว เออขึ้นมาเยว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 มาขึ้นมาเยวเยวอ่ะไม่นอนนะขึ้นมานะ ขึ้นมา เออมันหายใจไม่ออกนะลูกออกมาเร็วๆมันไม่มีแอร์ยายไม่ได้เปิดแอร์ข้างในห้องออกมา สวัสดีค่ะ ยายไปอยู่ในบ้านตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลยังไม่ได้ออกมาข้างนอกเลยตอนนี้ บอกให้ออกมาค่ะ อยู่นี่ก่อน เนี่ย ไปทำเปิดแอร์ให้ซะเลย วันนั้นไปเปิดให้มันไม่ติดก็เลยให้ช่างวันนี้มาล้างแอร์แล้วก็เลยให้ไปทำข้างในให้ เอาเป็นอะไรเจ๊พลอยเป็นครูอ้อยสวัสดีค่ะพลอยจ้านะโอ้ยร้องเสียงดังเลย วันนี้มีตลาดนัดให้ยายเค็มไหมตายแล้วค่อยโอ้ยโอ้ยได้นะมาให้ยายไว้อ๋อเสียบไว้นะโอเคเสียบไว้นะเสียบไว้ค่ะตรงนั้นเลยค่ะดีมาก